ไม่เอ้ย <coughs> ก็ต้องบอกว่าเกมรุกของแมนยูไร้ประสิทธิภาพมากๆเลยนะฮะ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่ามันมันไร้ประสิทธิภาพจริงๆเลยนะเออสุดท้ายก็วันนี้มึงก็ทำได้แค่เสมอกับเวสต์บอมไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เซ็งชิบเป๋งไอ้ห่าเจอบวยเชฟยูมึงก็แพ้คาบ้านเจอเวสต์บอมมึงก็พลาดง่ายๆให้โดนยิงนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ต้องมาไล่ตีเสมอแล้วพอครึ่งหลังมึงก็ทำไม่ได้ฮะเกือบโดนด้วยซ้ำนะครับผม เอ้ยบอกด้วย ไอ้ เซ็งกับแผงตัวรุกแมนยูจริงๆเลยนะฮะเล่นส้นตีนจริงๆนะ แม่งเหี้ยเอออ่ะ ผู้เล่นที่โซชาส่งลงสนามนะ ทวนอีกนิดนึง ใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง มี เด เก อาร์ แบ็กซ้ายชอแบ็กขวาเวนบิซาก้าลินเดเลิฟจับคู่กับแม็กควายมิดฟิลด์คู่กลางเฟสแม็กทอมแล้วก็ตัวรุกสามตัวบูโน่ซ้าย มาซิยาขวาแรดฟอร์ดหน้าเป้าคาวานี่ เกมเริ่มต้นขึ้นมาสองนาทีมึงก็พลาดกันง่ายๆเขาโยนมาประกบกันก็ไม่ดีนะฮะไอ้โดยเฉพาะ วิกตอร์ลินเดเลิฟนี่มีปัญหาทุกทีเลยนะฮะแล้วแมนยูคือต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยมีปัญหาทุกครั้งเลยเวลาเจอลูกลูกโยนเข้ามามึงเป็นส้นตีนอะไรทำไมแบบมึงสกัดกันไม่ได้ประกบตัวกันไม่ดีนะฮะและลูกแรกที่โดนยิง หนึ่งศูนย์ เนี่ย ลินเดเลิฟประกบยังไงของมึงคือแบบมึงมึงเล่นมาขนาดนี้แล้วมึงช่วงชิงจังหวะในการหาพื้นที่ที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ไม่ได้หรือไง เออแล้วก็โดนเขาแบบมุดเข้าไปยิงมงเข้าไป หนึ่งศูนย์ คือเข้าใจแหละว่าแมนยูเนี่ยโดนยิงนำบ่อยเวลาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ว่าคือการที่มาเสียอย่างเงี้ยคือแบบมันน่ามันน่าโดนกระทืบป่ะเออ อ่ะก็สุดท้ายพอโดนนำหนึ่งศูนย์ แมนยูก็พยายามบุก บุกแต่ว่าก็โดนเกมรับและรับแน่นของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็แมนยูไม่มีไอเดียเลยนะครึ่งแรกเนี่ยเอ่อทำได้แค่แปะบอลไปแปะบอลมาซ้าย ซ้ายไม่ได้กลับมากลางคืนหลังออกขวาขวาไม่ได้กลับเข้ากลางคืนหลังออกซ้าย แล้วตัวรุกของแมนยูในครึ่งแรกโดยเฉพาะมาซิยาวอยู่ทางฝั่งซ้ายด้านขวาที่เป็นแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยังโอเค พอจะได้เปิดบอลไปลุ้นในกรอบเขตโทษบ้างส่วนมาซิยาวนี่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ ทำได้แค่ไปยืนริมเส้นเพื่อนจ่ายให้ปุ๊บอ่ะก็แปะกลับคืนหลังพอเพื่อนจ่ายยัดให้อ่ะ พลิกไม่ได้คืนหลังอย่างเดียว นี่เหรอวะคือแบบตัวรุกของแมนยูไนเต็ดตอนนี้ และการประสานงานกับแบ็คเนี่ยแรดฟอร์ดมันยังพอประสานงานกับวันบิซาก้าได้บ้างส่วนไอ้ไอ้มาซิยาวนี่มึงมึงมึงเล่นกับ ลูกชอไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห คือแบบมันก็เลยแบบทำให้ครึ่งแรกของแมนยูคือแบบมันอึดอัดชิบเป่งเลยนะแม้ว่าจะครองบอลได้เยอะแต่ว่าก็ทำได้แค่แปะบอลไปมาหน้ากรอบเขตโทษ ยังดีที่ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกเนี่ยก็ลุคชอโยนเข้ามาแล้วก็เป็นจังหวะพอดีที่ บูโน่แม่งอยู่ในกรอบเขตโทษพอดีวอลเล่เข้าไป หนึ่งหนึ่ง แล้วพอโดน หนึ่งหนึ่ง เนี่ยโอ้โหโดนอ่าเวสต์บรอมเขาบุกกระหน่ำใส่ ก็เกือบโดนเหมือนกันฮะเพราะว่าโดนเขาบอมจากลูกเตะมุมเข้ามาเขาได้สามทีติดเนี่ยแมนยูก็เกือบโดนนะ ก็ครึ่งแรกจบ หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังก็ยังคิดว่า คงจะกลับมาได้สุดท้ายกลับมาไม่ได้ครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดก็พยายามบุกบุกใส่ ทาง เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเหมือนเดิมครับบุกจนตื้อ เอากรีนวูดลงมาแทนมาซิยาวที่วันนี้ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลย เอากรีนวูดมาขวาและฟอร์ดมาซ้าย เกมก็ดูมีดีดีขึ้นนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือการลุ้นที่จะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแมนยูวันนี้ ไม่รู้ว่าเวลาซ้อมเนี่ยพยายามที่จะเล่นเอาชัวร์มากไปหรือเปล่า ทำได้แค่เคาะบอลไปมาคือถ้าไม่มีช่องจริงมึงไม่กล้าเปิดวัดเข้าไปครึ่งหลังก็ไม่กล้าแลกเหมือนเดิมนะฮะ แรชฟอร์ดมาอยู่ทางฝั่งซ้ายอ่ะเล่นกับลูกชอได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าพอจังหวะที่ แหมพอมึงจะแบบตะลุยตะลุยไปในแบบตะลุยแหวกกองหลังของทางเวสต์บรอมไปให้ได้เลยกรีนวูดเนี่ยได้เปิดมาในกรอบเขตโทษหลายๆทีถือว่าทำได้ดีเลยนะกรีนวูดพอลงมาเนี่ย แต่ว่าพอเปิดขึ้นมาในกรอบ คาวานี่ก็ ไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะยิง แรชฟอร์ดก็ไม่รู้อยู่ไหนบอลก็เฉียวไปเฉียวมา ไม่ไม่มีโอกาสที่จะยิงแบบจ่าๆเน่งๆไม่มีเลยนะไม่มีโอกาสยิงแบบเน่งๆให้แบบแซมจอห์นสโตนแบบให้ได้เซฟให้เหนื่อยมั้ยไม่มีเลย ผมก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมึงอะไรวะแมนยูไนเต็ด คือกองหน้ามึงไม่มึงซ้อมด้วยกันจริงปะวะ แรชฟอร์ดคือพอไปเล่นขวา มึงมึงจะเปิดด้วยด้วยขวามาลุ้นในกรอบเขตโทษก็ก็สักแต่ว่าเปิดเหมือนกับวันบิซาก้าโยนโยนไปอย่างนั้นอืม ส่วนทางฝั่งซ้าย พอมาเล่นแรชฟอร์ดก็ดี ดีเลยแหละแต่ว่าก็ติดเหมือนเดิมขี้เลี้ยง การจ่ายบอลการประสานงานระหว่างแรชฟอร์ดมาซิยาวเอ่อเอดิสันคาวานี่นี่แบบบอกเลยว่าอยู่ในเลเวลที่แบบเหี้ยมากๆคาวานี่ก็ไม่ค่อยได้ได้บอลเอาดอนนี่ฟานเดเบกลงมาในครึ่งหลังท้ายเกมก็ไม่ค่อยได้บอล และพอยิงไม่ได้ฮะเห็นไหมแม็กควายแม่งดันขึ้นมาสูง เฮียแม่งเกือบโดนหลายทีอ่ะโดนเกือบโดนประมาณ สองสาม ทีอ่ะที่เวสต์บรอมพอได้บอลปุ๊บแม่งโยนบอลยาวเลยให้ไอ้เจ้าเอ็มบายเดียงเดียกหน้าเดียกเน่เนี่ยเออชื่อแม่งอ่านยากชิบเป่ง แม่งเกือบคือแม่งไม่คมเองอ่ะคือไม่งั้นคือแมนยูแม่งยิงโดนยิงประมาณสองเม็ดแล้วอ่ะ แล้วแบบกองหลังแมนยูคือแบบหลวมโครกเลยนะเวลาโดนเวสต์บรอมสวนมาทีนึงคือโอ้โหมึงบุกเขาแล้วแบบมึงลงไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วมีช่องว่างช่องว่างแบบให้เขาจ่ายแบบทะลุช่องแบบได้ง่ายมากเลยกองหลังแมนยูเนี่ยคือเหี้ยอะไรวะ เออ แล้วก็ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแมนยูก็เกือบได้ประตูชัย แฮร์รี่แม็กควายได้โหม่งแล้วก็โดนแจ็คแซมจอห์นสโตนปัด ไปชนเสาอะคือ เด็กเด็กเก่าของแมนยูนะที่แม่งเป็นโกของแมนยูนะใครที่แม่งออกไปแล้วนะแล้วแม่งกลับมาเจอแมนยูรับรองจากเดิมที่แม่งเคยเหนียวประมาณเต็มสิบนะแม่งเคยเหนียวประมาณหกเจ็ดเจอกับแมนยูแม่งเหนียวประมาณเลเวลสิบห้าไอ้เหี้ย เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย หนึ่งคือเขาเหนียวสอง คือจะบอกว่าโอกาสความสร้างสรรค์ในการเข้าทำประตูของแมนยูวันนี้เหี้ยมาก ไม่มีเลยไม่มีไอเดียอะไรเลย เออ เซ็งเนี่ย แล้วมึงจะมาจะมาลุ้นแชมป์จะมาลุ้น top four ฟอร์มมึงอย่างนี้เนี่ยนะเล่นกับเชฟยูมึงก็แพ้คาบ้านพลาดง่ายๆเจอกับเวสต์บอมมึงก็พลาดง่ายๆแล้วกว่าจะยิงเขาได้อย่างเงี้ยเลือดตาแทบกระเด็นครองบอลได้เยอะก็จริงแต่ว่าไอเดียในการทำเกมรุกเนี่ยไม่มีเลยจังหวะกล้าได้กล้าเสียไม่มี คือ เล่นแบบนี้คือยังไงวะ โอ้ตายตายตายแบบนี้บอกเลยว่าแชมป์ปีนี้แม่งแมนซิตี้แม่งได้แน่นอนแมนยูมึงเล่นแบบนี้มึงก็ลุ้นที่สองที่สามที่สี่มึงลุ้น top four ไปแล้วกันมึงทำได้แค่นี้จริงๆเกมไหนที่ควรทำสามแต้มได้มึงก็ทำไม่ได้อืม แล้วก็ไม่ต้องไปโทษทีมคู่ต่อสู้นะทีมมึงเองนี่แหละเกมรับก็เล่นพลาดง่ายๆเกมรุกก็ไม่มีจังหวะสร้างสรรค์การประสานงานต้องบอกว่าอยู่ในขั้นที่แบบเหี้ยมากๆมึงประสานงานกันไม่ได้เลย เซ็งครับอ่ะก็ได้มาหนึ่งแต้มก็ตอนนี้แต้มเท่ากับเลสเตอร์ก็อยู่ที่สองแบบที่สองร่วมไปแล้วกันก็ตอนนี้ประตูที่เสียดีกว่าเลสเตอร์เขาสามลูกนะตอนนี้คะแนนตามหลังแมนซิตี้อยู่เจ็ดคะแนนเตะมากกว่าเขาเตะมากกว่าเขาอยู่หนึ่งเกมด้วยกันก็ไม่ต้องไปหวังหรอกลุ้นแชมป์อ่ะมึงเอา top four ให้ได้ก่อนปีนี้ ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก่อนนะแมนยูไนเต็ด แล้วเกมหน้าก็เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะ ถ้าเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับถ้ามึงยังแพ้มาอีกนะมึงเก็บสามแต้มไม่ได้อีกนะ บอกเลยว่า <laughs> เหี้ยอะไรจริงคือตั้งแต่ที่แม่งยิงอะไรนะ ยิงเซาแธมป์ตัน เก้าศูนย์ มึงฟอร์มส้นตีนมากๆเลยโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยไม่มีมิติในการทำเกมรุกเลยไม่กล้าไม่กล้าแลกไม่กล้าได้กล้าเสีย ครองบอลได้เยอะก็จริงแต่ถ้าทำได้แค่นี้นะ โอ้ เซ็งชิบเป๋งเลย สวัสดีคุณเก่งคุณคุณดอนบอกเสียได้สามแต้ม เอาใหม่ใหม่เอ่อหน้าได้มามาซิยาวไม่ได้เรื่องเลยวันนี้แย่มากมาซิยาวในมุมมองของผมเองนะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลย หมดแล้วแชมป์ยกให้แมนซิตี้ไปน่าจะเอาไบยี่ลงคือผมอ่ะจะบอกว่า ผมก็คิดว่าไบยี่จะลงตั้งแต่ตอนต้นเกมเพราะว่า ไบยี่เนี่ยหายเจ็บมานานแล้วซ้อมกับทีมได้แล้วครับแล้วจะเห็นได้ว่า หลังๆเนี่ยเวลาแมนยูเสียประตูเนี่ย ลินเดเลิฟเนี่ยตัวเสียเลยแม็กควายเนี่ยตัวมึนเลย เกมกับเชฟยูก็ทีนึงละเกมกับเอเวอร์ตันก็ทีนึงละมึงยืนเหม่อให้แบบเขายิงประตูง่ายๆอย่างเงี้ย โอ้ถ้าเป็นไอ้เจ้าอิลิกไบยี่นะไอ้ศาสตร์พอคู่ต่อสู้แม่งจะจะจะง้างเท้ายิงนะแม่งพุ่งเข้าหาแล้ว อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าแบบปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้ยิงอ่ะ แบบนี้ไม่ไหวว่ะเออ ลินเดเลิฟไม่ไหวว่ะจริง แมนยูควรใช้ สี่สามสาม จริงๆมันก็กึ่ง สี่สามสาม แล้วล่ะตอนเนี้ย เออ ผู้เล่นเวสต์บอมผลักแม็กควายแต่ไม่ได้จุดโทษจังหวะนี้ผมร้อนเลยคือจังหวะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่ากรรมการจะเป่าเป็นจุดโทษนะฮะแต่ว่าจังหวะออกตัวของแม็กควายอ่ะจังหวะนั้นเหมือนจะล้ำหน้าอยู่นะฮะคือ คือถ้าจับภาพช้าเนี่ยแม็กควายน่าจะล้ำหน้าตั้งแต่จังหวะนั้นแล้วล่ะเออมันก็มีโอกาสสูงที่กรรมการจะไม่ให้ได้เหมือนกันครับแต่สุดท้ายแล้วกรรมการเขาไปอ่านว่าจังหวะนั้นนะมันไม่ฟาวล์ ลูกที่แม็กควายโหม่งในประตูปัดไม่โดนครับ เหมือนจะโดนปลายนิ้วนะเออไม่รู้ยังไงนะต้องดูภาพช้าอีกทีหนึ่งแต่เมื่อกี้ผมดูหลายรอบเหมือนจะโดนอีกนิดนึงแต่ก็ ไม่ต้องโทษใครโทษตัวเองแมนยูเนี่ย เชลซียังเคยเสมอมาเวสต์บอมรู้สึกนัดนั้นนี่เวสต์บอมนำ สามศูนย์ มั้งและเชลซียิงเสมอ สามสาม จบเกมนี้อยู่ที่สองใช่ไหมถูกต้อง แม็กควายเกือบโหม่งเข้าแล้วเสียดาย โดนเซฟชนเสา ไบยี่ดีกว่าเลิฟครับก็ไม่รู้ว่าทำไมโซชาไม่ส่งลงนะฮะอันนี้ผมไม่เข้าใจ น่าจะได้เตะมุมก็ไม่ได้จังหวะแลชเปิด ไม่แน่ใจจังหวะไหน มันมีป๊อกบาร์ลำบากนิดนึงครับคือต้องบอกว่าตอนนี้ฟอร์มฟอร์มของบูโน่ เฟร์นันเดสก็ drop ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ ฟอร์มบูโน่ drop ไม่ว่าแต่ว่าการประสานงานในแดนหน้าของแมนยูเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ เออคือแบบต่างคนต่างเล่นน่ะแล้วคือตอนนี้ทุกคนน่ะของแมนยูเนี่ยผมสำหรับผมเองนะผมมองว่าเขาพยายามมองบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นศูนย์กลางมากเกินไปบางจังหวะควรเปิดบางจังหวะบางจังหวะควรเอ่อจ่ายอย่างเงี้ยก็ต้องไปรอจ่ายให้บรูโน่ เฟร์นันเดสถามว่าจริงๆก็ทำได้แต่ว่าทำไมไม่เปิดเข้าไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คุณอูโน่บอกใจเย็นคุณคนไปบอกว่าไม่เป็นไร เล่นแบบนี้ก็ไม่ได้อะไรนะแชมป์หรอกก็จริงเล่นแบบนี้มันก็ไม่ได้แชมป์หรอกคือดูเมื่อวานผมดูแมนซิตี้เล่นกับสเปอร์ คือดูดูแมนยูเวลาได้ได้บอลนะแมนยูจะต้องตบเข้ากลาง ถ้าถ้าไปไม่ได้ก็คือหลังแต่นักเตะแมนซิตี้พอแม่งได้บอลปุ๊บแม่งจะหันหลังกลับแล้ววิ่งเข้าหาแดนของคู่ต่อสู้ทุกคนจะวิ่งเข้าหาช่องแล้วเวลาแมนซิตี้จะเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษจะเห็นได้ว่าแม่งจะต้องมีอย่างน้อย สามถึงสี่ คนน่ะเสื้อสีฟ้าแม่งจะวิ่งเข้าหากรอบเขตโทษแต่พอดูแมนยูวันนี้ดิ แมนยูคือแบบมึงเปิดเข้ามาโอ้โหเสื้อแดงกูอยู่ไหนนะกูหาไม่เจอเลย ผมว่าซื้อกองใหม่เถอะครับลินเดเลิฟเล่นแล้วหัวร้อนอืมเห็นด้วย ค่อยใหม่ยูโรปาลีกกลางสัปดาห์เราดูครับก็ไปเจอกับเรอัลโซเซดัด ไปเตะที่ตูรินบ้านของยูเวนตุสในอิตาลีนะฮะ เจอรถบัสของอาราไดซ์ ปวดตับเลย คือคือแมนยูก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องเจอรถบัสแต่ว่า ถามว่าจังหวะในการเข้าเจาะถ้าแมนยูกล้าแลกนะกล้าเปิดนะผมว่ามีลุ้น เอาตัวที่แบบคิดว่าจะจบสกอร์ได้เนี่ยวิ่งเข้าหากรอบเขตโทษเลยแต่นี่คือแบบโอ้โหกว่ามึงจะง้างเท้าเปิดได้คือแบบกูลุ้นใจแทบขาดโอ้โหกว่าจะยิงได้ทีนึงเนี่ยพอแมนยูไม่กล้าแลกไม่กล้าเสี่ยง แซมโจนสโตนกูแทบไม่ได้เหนื่อยเซฟหาหาเหวเลยไอคนที่เหนื่อยแม่งต้องเป็น เด เค อาร์ ด้วยซ้ำนะฮะ เห็นไหมคืออย่างที่บอกถ้าเวสต์บอมจังหวะสวนเนี่ยเขาไม่พลาดไปสองลูกนะ แม่งก็โดนยิงไปแล้ว และอย่างกรรมการจังหวะหนึ่งที่อะไรนะไอเดียง ไอเอ็มบายเดียงเดียงเน่เนี่ยที่แม่งไปกับแม็กควายแล้วแม่งเหนียวเหนียวแม็กควายล้มไม่ไม่ฟาวด้วยเว้ยผม หนึ่งคือไม่ฟาวผมก็งงว่าไอสัตว์โดนเหนียวคอขนาดนั้นทำไมกรรมการไม่ให้ฟาวสองแม็กควายทำไมถึงเล่นยากจริงๆจังหวะนั้นน่ะคือถ้ามันไม่ชัวร์อย่างเงี้ยมึงก็แตะออกหลังไปก็ได้ไม่ต้องกลัวเสียบอลแบบมึงจะบังบอลให้แบบ เด เค อาร์ มามารับบอลแล้วเคลียร์บอลไปได้ผมว่า บางทีกองหลังแมนยูโกของแมนยูบางทีเอ่อประมาทมากเกินไปมั่นใจในทีมตัวเองมากเกินไปว่าการต่อบอลของตัวเองอ่ะเฮ้ยแม่นยำแต่บางทีมันก็มันก็เกิดความผิดพลาดได้ไงเออผมเลยรู้สึกรู้สึกว่าเนี่ยแมนยูจังหวะแบบอย่างเงี้ยจังหวะแบบเสี่ยงอ่ะเสี่ยงทำไมคือแบบไม่เตะออกไปคือแบบมึงจะต่อบอลแบบต่อเท้าไปถึงไหนจังหวะเสี่ยงมึงเตะออกไปก็ได้ไม่ต้องกลัวเออไม่ต้องกลัวเสียจังหวะเดี๋ยวเอาบอลกลับมาได้ใหม่มึงก็แค่ pressing เขาเท่านั้นเอง เสียดายจังกองหลังเวสต์บอมเล่นดีจริงครับไปดู อะไรไม่ยอมยิงเอาใหม่นัดหน้าในบ้านครับเจอเกมรับลึกไปไม่เป็นเลยแมนยูอืม เซ็ง แรชฟอร์ดเลี้ยงติดล็อกมากเกินไปก็มึงขาล็อกขาเลี้ยงขาล็อกไอ้ฮะ แรชฟอร์ดเล่นไม่ดีเลยก็โดยรวมโดยเฉลี่ยก็พอใช้ได้แต่ว่าบางจังหวะที่มันควรจ่ายมึงก็ไปล็อกมึงก็ไปเลี้ยงอยู่นั่นแหละ ว่าจะลองเสียดาย พี่ครับงานหนักหน่อยนะ เชลซีเตะวันไหนเชลซีเตะพรุ่งนี้เชลซีตอนนี้อยู่ที่ห้าถ้าชนะได้จะแซงลิเวอร์พูล มั่นใจเชลซี โคตรเซ็ง กองหน้าไม่คมเองครับเหมือนทีมผมเลยเด็กหงอ่ะก็ตอนนี้หงก็ฝืดแมนยูก็ฝืดแต่ดูแล้วแมนยูไม่ดูจะฝืดมากกว่าหงอีกนะตอนนี้ เอออ่ะประมาณนี้แหละครับผมเซ็งบอกเลยหนึ่งแต้มเหมือนแพ้เออประมาณนี้ดีกว่าขอตัวละเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ